Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก SCG 02 586 4141 กระดาษ Idea Max 70 กรัม ใช้ได้ 2 หน้า คุ้มค่าเต็มแม็กซ์ ตราช้างสมาร์ทบอร์ด เหนียวทนด้วย Firm and Flex
กลับเข้าสู่เกมเนรมิตนะครับการต่อสู้ของคนมีฝันการแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะครับแข่งขันด้วยการให้สร้างสิ่งดีๆให้กับชุมชนทั่วประเทศเลยนะครับและตอนนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะครับก็คือเกมที่3แล้วครับ ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายสำหรับทั้งคู่นี้แล้วนะครับ ซึ่ง10คะแนนนี้ จะตกไปอยู่กับทีมสีใด อยากทราบแล้วใช่ไหมครับ ไปชมกันเลยครับ
ขณะนี้คุณจิรนันท์แห่งทีมสีแดงอยู่ในอาการเศร้าซึมอย่างเห็นได้ชัดครับเพราะต้องขาดภรรยาคู่ใจที่โดนให้ออกจากเขตการก่อสร้าง แต่ถึงแม้ว่าจะเศร้าเขาและทีมช่างก็ยังคงเร่งทำงานต่อไปอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย
อ๋อ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณรัตน์
สวัสดีค่ะ เพราะว่าไม่ได้หลับทั้งคืน
เป็นไงบ้าง
แต่อยากไปทำ
เดี๋ยวนี้ผม อยากไปทำ ผมไม่ใช่คนใจไม้ใช้ระกรรมอะไรนะครับแต่ว่าเอางี้ดีกว่า คุณได้ดูคุณเจนันทำงานอยู่ใช่ไหมครับคุณอยากคุยกับเขาไหม
ดูค่ะ ค่ะ อยากค่ะเพราะบางครั้งอยากบอก อันไหนที่อะไรเงี้ยให้ทำตรงนี้ตรงนี้
อ๋ออยากบอก เอาละครับนี่คือวิทยุสื่อสาร ที่คุณจะสามารถคุยกับเขาได้
ค่ะ
อยากจะบอกอะไรเขาเกี่ยวกับเรื่องงานหรือความรู้สึกส่วนตัว5 นาที
แค่5 นาที
5 นาที สวัสดีครับคุณเจียนันท์
ครับได้ยินชัดเจนครับ
ผมเพชรมานะครับ เดี๋ยว คุณ จันทรัตน์ เขาจะมีเวลาคุยกับคุณประมาณ5 นาทีผ่านทางวอนะครับแล้วเขาก็เห็นคุณทาง มอนิเตอร์ด้วย
ครับ
เชิญนะครับ
รับทราบครับ
คะมาเห็นป้าค่ะ
จ้า
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้กำลังเก็บ ด้านตรงโถฉี่ครับให้เรียบร้อยแล้วก็เหลือ ก๊าซเบนสีเขียวอีกนิดหน่อยจ้ะ
ตัว partition นะคะ
partition เราติดตั้งอยู่ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาวัดแล้วตัว partition อ่ะคงไปเตรียมตัวติดตั้งอยู่
ฝาก กำลังใจไปพี่ทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับขอเสียงทุกคนหน่อยครับ
สู้ๆนะพี่
ปารักมานะครับ
มารักป้านะ
ฮัลโหลนี่เล็กนะรักพี่จันนะจุ๊บจุ๊บค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เล็กสู้ๆนะ
จ้าจ้า
หมดเวลาแล้วนะครับคุณเจนัน
หลังจากได้ยินเสียงจากภรรยาก็เหมือนได้แรงใจให้คุณจิรนันท์สู้ต่อไปครับ โดยตอนนี้ทีมสีแดงอยู่ในขั้นตอนของการติดตั้งชักโครกกระจกรวมทั้งตกแต่งผนังด้วยกระเบื้อง แม้จะเหลือตัวคนเดียวคุณจิรนันท์ก็ยังคงมุ่งมั่นและควบคุมการก่อสร้างให้เป็นไปได้อย่างดีจนทำให้ความคืบหน้าในการก่อสร้างของทีมสีแดงยังคงนำทีมสีขาวอยู่ที่ 60% ต่อ 50% เรียกว่าหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว แต่บทพิสูจน์อีกหนึ่งสิ่งกับการแข่งขันในเกมสุดท้ายก็มาถึงแล้วเช่นกันครับ
ใช่ไหมเก็บผนังเนาะ ว้าว ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับมาแล้วครับ
เกมที่ 3 เกมแรลลี่หาชิ้นส่วนสุขภัณฑ์ ตอนนี้ชิ้นส่วนสุขภัณฑ์ของแต่ละทีมได้หายไปจากสถานที่ก่อสร้างจำนวน 3 ชิ้น จงออกไปตามหาและนำกลับมาให้ได้ ซึ่งตอนนี้ในแต่ละทีมจะมีแผนที่คนละครึ่งแผ่นด้วยกัน การออกไปตามหานั้นจะต้องนำทีมช่างออกไปด้วย มีทั้งหมด 5 คนด้วยกันที่ออกไป ทีมที่ใช้เวลาน้อยๆที่สุด รับ 10 คะแนนไป สำหรับทีมที่แพ้แน่นอนครับ รับอุปสรรคไป ทีมสีแดงคุณจิรนันท์ตอนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ตั้งใจหน่อยนะครับ ขอให้โชคดี
กติกาการแข่งขันในเกมที่ 3 ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับแผนที่ของสวนรถไฟโดยแผนที่จะถูกแบ่งครึ่งเพื่อมอบให้กับผู้แข่งขันฝ่ายชายและฝ่ายหญิงคนละครึ่งโดยในแผนที่จะระบุจุดหมายที่ซ่อนชิ้นส่วนสุขภัณฑ์ที่หายไปจากสถานที่ก่อสร้างทั้งหมด 3 ชิ้นโดยผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมจะต้องออกตามหาชิ้นส่วนสุขภัณฑ์ทั้ง 3 ชิ้นนี้ให้เร็วที่สุดทีมไหนใช้เวลาตามหาและกลับมายังสถานที่ก่อสร้างได้เร็วกว่าจะเป็นผู้ชนะครับ จากการแข่งขันใน2เกมที่ผ่านมาทีมสีแดงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทำให้ทีมสีขาวเป็นผู้กุมความได้เปรียบเพราะมีคะแนนนำอยู่ถึง 20 คะแนน การแข่งขันในเกมที่ 3 จึงมีความสำคัญต่อทีมสีแดงเป็นอย่างยิ่ง แต่เพียงแค่เริ่มต้นทีมสีแดงก็เจอกับปัญหาครับเพราะแผนที่ถูกแบ่งครึ่งให้อยู่กับคุณจิรนันท์และคุณจันทรัตน์คนละครึ่งครับ
จ้าป้าได้ยินนะม้าแผนที่อันเต็มอยู่ตรงจุดไหนจ๊ะ
ค่ะ จ้าจ้ะคือป้าต้องวิ่งไปทางเส้นถนน ที่จะไปศูนย์ผีเสื้อค่ะมาว่าน่าจะอยู่ตรงประมาณศูนย์ผีเสื้อ คือวิ่งไปทางถนนศูนย์ผีเสื้อนะ
ที่ม้าบอกนี่คือครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งแล้วจะมีอีก
ที่มีภาพแผนที่ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วอีกครึ่งหนึ่งนะมันของมาม่ามันมี2จุดไงป้า
เอาภาพเต็มก่อนครับ
ม้าก็เลยบอกว่าถ้าป้าไป หานะป้าไปทางเส้นที่ ศูนย์ผีเสื้อ ศูนย์ผีเสื้อปุ๊บป้าก็ตัดไปทางไอ้ถนนเส้นตรงกลางอ่ะป้าที่เราบอกว่าเป็นเส้นที่สั้นที่สุดอ่ะ
ทราบแล้วครับปรากฏว่าถ้าเกิดม้าน่าจะมองว่าเป็นสวนผีเสื้อกับเส้นตรงกลางนะครับสองจุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะป้ามีอะไรจะพูดกับม้าอีกไหม
เหมือนเดิม
เดิมป้ารักม้าไม่ต้องห่วงป้าสู้แทนม้าเต็มที่
ป้าสู้นะมันคือ10 คะแนนมันสำคัญมากเลยนะ
จ้า
ป้าสู้เต็มที่นะ
ค่ะมารักป้านะ
จ้าป้ารักมา
บอกพี่เขาทุกคนด้วยเราเป็นห่วงมารู้ว่าพี่ทุกคนเขาเหนื่อย
มา
พูดได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ฟังทุกคน
พี่หนูรู้ว่าพี่ทุกคนเหนื่อยพี่ ขอบคุณจริงๆพี่ขอบคุณ ที่ช่วยหนู
และตอนนี้คุณจิรนันท์ก็ศึกษาแผนที่ที่มีอยู่เพียงครึ่งเดียวบวกกับข้อมูลจากการสื่อสารกับภรรยาเพื่อวางแผนกับทีมช่างที่จะช่วยตามหาสิ่งของที่หายไป
ไปแล้วครับของจริงแล้ว พี่มา โอ้โห โอ้โห
สวัสดีครับคุณเจนัน
ดีครับ
คุณเจนันกับภรรยานี่ดูท่าทางรักกันมากนะครับ แต่ผมว่าไม่พอ นี่เป็นโอกาสที่คุณจะพิสูจน์ความตั้งใจความพยายามของคุณ ขณะนี้ คุณเจนันทีมสีแดงเสียเปรียบ
อย่างรุนแรง
อย่างรุนแรงถูกต้องครับคุณตามหลังอยู่ถึง20คะแนน นี่คือโอกาสสุดท้ายที่คุณจะพลิกสถานการณ์ให้มันดีขึ้น
อีกสักหน่อย
ภารกิจสุดท้ายของคุณนะครับ ตามของที่หายไป ครับเมื่อคุณพร้อม ผมจะเริ่ม กดเวลา แต่คุณนันต้องกลับมาหยุดเวลาเองเมื่อภารกิจคุณเสร็จ เชิญประจำที่รถครับ
ขึ้นเลยพี่
ทีมสีแดงครับ สู้เพื่อให้ เต็มที่นะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ พร้อมแล้วไปครับ